โรงเรียนบ้านโนนตาพรม ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการนิเทศติดตาม การเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ทุกท่าน โรงเรียนได้มีการเตรียมความพร้อมตามมาตรการการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ดังนี้ ด้านการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้สูงขึ้นตามเกณฑ์ที่คาดหวังของโรงเรียน โรงเรียนบ้านโนนตาพรมมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีหลักสูตรตามมาตรฐานการศึกษาสอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน ดำเนินงานตามแผนงานและกลยุทธ์เพื่อบรรลุตามค่าเป้าหมาย 5 ปี โดยในปีการศึกษา 2567 ได้กำหนดให้มีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้น 5% ของปีการศึกษาที่ผ่านมา กลยุทธ์สถานศึกษา นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐาน มีทักษะการอ่าน การเขียน คิดคำนวณ คิดสร้างสรรค์ ตามจุดเน้นสถานศึกษา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 อ่านออก เขียนสวย คิดสร้างสรรค์ สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 ข้อที่ 2 การอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น ด้านการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนเพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ กลยุทธ์สถานศึกษา จัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ โดยผลการสอบระดับชาติในปีการศึกษา 2566 ของโรงเรียนบ้านโนนตาพรม มีค่าเฉลี่ยในระดับที่สูงขึ้น แต่ผลการประเมินเฉลี่ย 3 ปีย้อนหลังของการสอบโอเน็ต พบว่าอยู่ในกลุ่มที่มีคะแนนเฉลี่ยต่ำกว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนจึงได้มีการวางแผนการดำเนินงาน โดยวิเคราะห์ผลการสอบในปีการศึกษาที่ผ่านมา ว่ามีหน่วยการเรียนรู้หรือสาระใด ที่นักเรียนมีค่าเฉลี่ยต่ำ หรืออยากให้มีการพัฒนาขึ้น เพื่อวางแผนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ ผ่านการจัดกิจกรรมการเตรียมความพร้อมการทดสอบระดับชาติ โดยมีการมอบหมายคณะครูดำเนินงานในด้านการเตรียมความพร้อมในการสอบ ตามโครงสร้างข้อสอบในปีการศึกษาปัจจุบัน การดำเนินการตามนโยบายด้านการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ด้านการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ กลยุทธ์สถานศึกษา ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โรงเรียนบ้านโนนตาพรมมีการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงลงสู่การปฏิบัติ ผ่านการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะชีวิต และนำภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีในชุมชนมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ เช่น กิจกรรม 1 ห้องเรียน 1 ผลิตภัณฑ์ทักษะอาชีพ ส่งเสริมให้นักเรียนทุกระดับชั้น เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นเกี่ยวกับการทอเสื่อ เพื่อต่อยอดเป็นอาชีพได้ในอนาคต ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการพัฒนาหลักสูตรทักษะอาชีพ เพื่อการมีงานทำในระดับดีเยี่ยม ด้านการจัดสวัสดิการด้านการศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการจัดสรรอุปกรณ์การเรียนการสอนให้กับนักเรียนตามงบประมาณที่ได้รับอย่างครบถ้วน และมีการขอรับการสนับสนุนอุปกรณ์ที่ส่งเสริมการศึกษา หรือส่งเสริมการสอนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น ขอรับสื่อการแก้ปัญหาด้านการอ่าน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2การขอรับทุนการศึกษาให้กับนักเรียน โดยมีการดำเนินการคัดกรองนักเรียนตามกำหนดการของระบบคัดกรองนักเรียนทุนเสมอภาค เพื่อให้นักเรียนได้รับการจัดสรรทุนการศึกษา ช่วยลดภาระของผู้ปกครองและครัวเรือน การเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime เรียนฟรีมีงานทำ ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางครูและบุคลากรในโรงเรียนมีการจัดทำสื่อการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ เผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียนและช่องทางสาธารณะ เพื่อให้นักเรียนสามารถเข้าถึงได้ง่าย เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ทบทวนบทเรียนได้ตามความสนใจ ด้านการส่งเสริมการเรียนการสอนโดยใช้ AI โรงเรียนได้มีการศึกษาแนวทางการนำเทคโนโลยี AI ปัญญาประดิษฐ์ ที่เป็นโปรแกรมที่สามารถทำงานได้ใกล้เคียงกับมนุษย์ สามารถโต้ตอบสื่อสารหรือวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆได้ มาใช้ประโยชน์ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ บูรณาการกับกลุ่มสาระพื้นฐาน ช่วยให้การจัดกิจกรรมการเรียนรู้มีความน่าสนใจ ส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้เท่าทันการใช้เทคโนโลยีที่มีทั้งด้านบวกและด้านลบ ด้านการสอนทักษะที่ใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตจริงเพื่อสร้างรายได้ ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนและส่งเสริมการจัดการศึกษาของโรงเรียน โดยมีการจัดกิจกรรมฝึกทักษะอาชีพ 1 ห้องเรียน 1 ผลิตภัณฑ์ทักษะอาชีพ เพื่อสร้างโอกาสในการมีงานทำและมีรายได้ระหว่างเรียน ด้านการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการ Active Learning กลยุทธ์สถานศึกษา ด้านการส่งเสริมคุณภาพทางการศึกษา โรงเรียนบ้านโนนตาพรมมีการขับเคลื่อนนโยบายจุดเน้นสถานศึกษาในข้อที่ 1.2 ครู 1 คน 1 นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 การมี Active Learning ทั้งระบบ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก สู่สมรรถนะผู้เรียน Active Learning ส่งผลให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา มีผลงานด้านวิชาการและได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ นางสาวปัทมา มิถานนท์ได้รับรางวัลครูผู้สอนที่มีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในระดับดีมาก ด้านกระบวนการจัดการเรียนรู้ Active Learning กลยุทธ์สถานศึกษา มีการยกระดับคุณภาพการศึกษาให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 นางสาวจิราวรรณ ทินกระโทก ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวด Best Practice ประเภทผู้ใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ในหัวข้อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบสืบเสาะ 5E ร่วมกับ Azure Model ด้วยการใช้สื่อจากระบบ OBEC Content Center เพื่อพัฒนาการเรียนรู้เรื่องอาหารหลัก 5 หมู่ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ผลลัพธ์ ครูและบุคลากรมีการพัฒนาสื่อนวัตกรรม โดยใช้โปรแกรมสร้างงานนำเสนอข้อมูล Microsoft PowerPoint และการใช้สื่อการเรียนรู้หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ e-book เพื่อใช้ประกอบการอธิบายเนื้อหาในการจัดการเรียนรู้ ดำเนินการศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้โดยใช้วิจัยเป็นฐาน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยมีผู้บริหารนิเทศ ติดตาม กำกับและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา ผ่านระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้านสุขาดีมีความสุข โรงเรียนดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำให้มีความสวยงามสะอาดถูกสุขลักษณะ เพื่อสร้างลักษณะนิสัยในการดูแลความสะอาดและการใช้ห้องน้ำอย่างถูกวิธีให้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้ใช้ห้องน้ำที่สะอาดและปลอดภัย ตามนโยบายสุขาดีมีความสุข ด้านการรักษาสิ่งแวดล้อมและมุ่งสู่การใช้พลังงานสะอาด โรงเรียนมีการส่งเสริมให้ผู้เรียนดูแลสิ่งแวดล้อมและอนุรักษ์ป่าไม้โดยรอบบริเวณโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ลดการปล่อยมลพิษ สนับสนุนให้นักเรียนใช้จักรยานหรือจักรยานไฟฟ้าในการเดินทางมาโรงเรียน โรงเรียนบ้านโนนตาพรมมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนอย่างเท่าเทียม เตรียมความพร้อมผู้เรียนในทุกด้าน ปฏิบัติงานอย่างโปร่งใส และใส่ใจทุกคนเหมือนเช่นครอบครัว